สวัสดีค่ะจาก Ann Honda นะคะ ตอนนี้แอนอยู่กับ Honda City ค่ะ 2020 เลย All New Honda City นะคะ เป็นรุ่น RS ค่ะ วันนี้จะพามาดูตรงสเกิร์ตรอบคันนะคะ ที่ติดตั้งนะคะจากที่แอนเลยนะคะ เป็นแบบท่อคู่ที่อยู่ในแคมเปญแถมให้ฟรีนะคะ ถ้าเป็นรุ่น RS จะเป็นสี gloss black แบบนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ แอนติดให้ดูก่อน แต่ยังไม่มีการเจาะใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่สวมครอบเข้าไปนะคะ ทุกชิ้นงาน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมีส่งมอบจริงๆ เดี๋ยวแอนจะมาถ่ายรีวิวให้ใหม่อีกครั้งนะคะ ด้านหน้าเห็นไหมคะ จะเป็นแบบลิ้นดำเลย ทั้งชิ้นเลยนะคะ เป็น4ชิ้นนะคะ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ เคลือบแก้วกล้องโมเดลโลนะคะ แล้วก็สเกิร์ตแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาจะแปะไว้ให้ก่อนนะคะ เอาไว้กันลายเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ทำเทปแปะไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหลุด ชิ้นงานจริงต้องเจาะนะคะ นี่ด้านข้างเห็นไหม มีมติมาก นี่ สวยเลยค่ะเขาจะมีแบบรองรับวาล์วแบบนี้นะคะ เส้นสายของเขานะคะ ลายแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นท่อคู่ นี่แถมให้ฟรีพร้อมกับคุ้มครองประกันภัยให้ด้วยนะคะ ลูกค้ารับรถวันที่เท่าไหร่จะคุ้มครองให้วันที่นั้นเลยค่ะ เช่นรับวันที่1แอนก็จะคุ้มครองให้วันที่1เลยค่ะ ชิ้นงานจริงๆจะเสร็จช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ประมาณวันที่25นะคะ เดี๋ยวแอนมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะมากว่า อยากเห็นสเกิร์ตท่อคู่จังเลยของ City เป็นแบบไหน วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ให้ทางเจ้าที่ครอบชิ้นงานมาให้แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนสวยมากค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่น S รุ่น V รุ่น SV นะคะ ตรงสีดำนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็ตรงแต่งขีดสีดำจะเป็นดำด้านนะคะ จะไม่ใช่ดำเงาแบบนี้ จะเข้ากับรถเลย เหมือนที่แอนลงดูในหน้าเพจนะคะ อันนั้นคือชิ้นงานของรุ่น S นะคะ รุ่น SV นะคะ คือชิ้นงานเดียวกันค่ะ สีเดียวกันเลยค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็ตกแต่งลิ้นดำนิดนึงค่ะ ไม่เยอะมาก สวยอีกแบบนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น RS จะรองรับจะเข้ากับตัว กระจังหน้าสีดำแล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังของเขานะคะ แล้วก็คลิปฉลามจะเข้ากันเลย ทั้งรอบคันด้านนอกเห็นไหมคะ จะเป็นดำ รับกันมาหมดเลยค่ะ สีขาวจะเห็นได้ชัดกว่าเพื่อนนะคะ รถบอดี้สีอะไรของรุ่น RS ตรงชุดแต่งจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ เป็นสีดำค่ะ แต่ถ้าสีดำก็จะเป็นดำแบบดำล้วนเลยดำแบบฉ่ำเลยอะค่ะ เคลือบแก้วให้ด้วยนะคะ ชิ้นงานจะเคลือบแก้วให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวลงรูปไว้ให้ใต้หลังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคนเข้ามาดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ